สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในเกณฑ์ของคนที่ปรารถนารอรักเก่า สามราศีเด่นๆที่เป็นเกณฑ์รักเก่ากลับเข้ามาในพลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ และถ้าคนใดก็ตามนะคะ ปรารถนาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ รักใหม่ๆ หกราศีที่เกี่ยวพัน และอาจจะเป็นคนในอนาคตให้กับคุณ การพยากรณ์ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปว่ากันนะ มาแล้วนะคะกับชาวราศีสิงห์นะคะ กับดวงความรักรายเดือนช่วงมกราคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รักเก่าหรือรักใหม่ดีจ๊ะ และคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ สามารถฟังไปด้วยกันได้ด้วยใจเบิกบานค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอความสัมพันธ์มากกว่าที่จะพยากรณ์ในคลิปนี้นะ ดังนั้นฟังสบายๆค่ะ ไม่ต้องกังวลแม้ทำไมเรายังไม่มีราศีนั้นเกิดขึ้นเลย ไม่ต้องกังวลค่ะ นี่เป็นเพียงคลิปหนึ่งเท่านั้นนะ ก่อนอื่นค่ะ เราต้องเช็คพื้นดวงความรักของชาวราศีสิงห์กันก่อน ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มีสุนทรีนะ ในเรื่องของความรัก เป็นคนโรแมนติก เป็นคนที่เวลารักใครแล้วมักจะมอบสิ่งดีๆให้ ตั้งใจทำ เห็นอะไรอร่อยก็นึกถึงแฟนเนาะ เห็นอะไรดีๆก็อยากจะบอกแฟน อยากจะแบ่งปันความรู้สึก อยากจะพาไปตรงนั้น อยากจะพาไปตรงนี้ ถือว่าโรแมนติกขั้นเทพคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ดังนั้นความโรแมนติกแบบนี้ล่ะค่ะ ความทุ่มเทแบบนี้ เวลาเลิกกับใครสักคนหนึ่งมักจะจำไม่ค่อยลืม พอจะมีความรักใหม่ก็ภาวะพะวง พอตัดใจจากความรักเก่าได้แล้ว อ่ะ ตั้งใจมีความรักใหม่ ก็กลัวว่าความรักใหม่เนี่ยมันจะมีปัญหา ก็เลยกลายเป็นว่ากังวลในเรื่องของความรัก ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะเต็มที่ทุกครั้งที่รักใครสักคน อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณคิดจะมีรักใหม่ คุณต้องชัดเจน และจะต้อง move on ให้ได้ และจะต้องคิดเสมอว่าคนใหม่รักใหม่ เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เขาไม่ใช่คนเดิมค่ะ ดังนั้นคุณจะต้อง ตกลงกับตัวเองให้ดีๆก่อนนะคะอ่ะในเมื่อเป็นคนแบบนี้ก็ยังผูกสัมพันธ์ในเกณฑ์รักเก่าอยู่ สามราศีที่เป็นเกณฑ์รักเก่าที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่ เขาจะกลับมาหรือไม่เนาะ หรือว่ากลับมาแล้วจะเป็นอย่างไร ลองฟังสถานการณ์ดูนะคะ สามราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุม สามราศีนี้เด่นที่สุดในคลิปนี้ เกี่ยวกับเรื่องราวของสถานะคนรักเก่าค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณผ่านอะไรกันมาเยอะ อาจจะคบกันตั้งแต่สมัยเรียน หรือคบกันตั้งแต่เราไม่ได้มีอะไรเลยในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน หรือคบกันจนแบบว่าฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกัน ไม่ว่าเราจะอยู่แบบไหนหรือจะเจออะไรเราสองคนก็ผ่านมาด้วยกันโดยเสมอมานะคะ บางครั้งเหมือนเพื่อน บางครั้งเหมือนพี่ บางครั้งพูดกันแบบไม่เกรงใจ เขาเรียกมีความเป็นเพื่อนสูง จากที่คำว่ารักเนี่ย กลายเป็นความคุ้นเคย กลายเป็นความเคยชิน แล้วเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง พอมันเหมือนเพื่อนนะคะ มันก็เลยขาดการ เขาเรียกว่าละเมียดละไมเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ย เขาเรียกว่าดูแบบเหมือนไม่เกรงใจ ดูแบบชินชิน ดูแบบอะไรก็ได้ หรือเหมือนกลายเป็นของตายซึ่งกันและกัน พอวันหนึ่งมีเกณฑ์การเดินทางของชีวิตเกิดขึ้น อาจจะมีการพบปะผู้คนใหม่ๆ มีการเดินทางต่างที่ต่างแดนใหม่ๆ หรือมีการได้เจรจากับบุคคลภายนอกใหม่ๆ ก็ก่อให้เกิดมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็คือ อาจจะเป็น อาจจะเรียกว่าไม่ใส่ใจกัน ไม่ให้เวลาให้กัน ไม่ไม่มองเราสำคัญเหมือนแต่ก่อน มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ สนใจโฟกัสกับสิ่งที่อยู่นอก นอกบ้าน นอกคู่ของเรา นอกความรักของเรา จนก่อให้เกิดเป็นชนวนของปัญหา แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ๆตามมา ก็เพราะว่าความเคยชินจนไม่มีอะไรตื่นเต้นให้ค้นหา ดังนั้นถ้าถามว่าสามราศีนี้จะกลับมาแล้วใจคุณปรารถนาจะรอคอย ก็อาจจะต้องรอคอยค่ะ เพราะว่า ตำแหน่งณเวลาเนี้ย มันเหมือนยังไม่ใช่เวลาในเดือนมกราเนี้ยที่ความรักนี้จะหวนคืนมานะคะ เพราะว่าต่างคนต่างต้องใช้คำว่าสถานะคนเคยรักไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าใจอ่ะมันไม่มีอะไรให้น่าค้นหา เหลือ เหลือแต่คำว่าคุณ คุณค่าที่เคยผ่านอะไรด้วยกันมามากกว่า เหลือแต่คำที่เรียกว่าสำ เขาเรียกว่าจะใช้คำว่าสำนึกมันก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่ารู้ว่าเขาดีกับเราอย่างไร นะคะ คุณก็รู้สึกแบบนั้น พอห่างกันข้อดีต่างๆมันก็มากกว่าข้อเสียค่ะ เพราะว่าด้วยความคิดถึงนี่แหละ แต่ถามว่าจะกลับมาเป็นคนรักครองคู่ได้ไหม มองว่านิ่งไปแล้ว อืม เขาเรียกว่า อ่ะเขาบอกเขาเรียกอาคารแห่งความรักอาคารนะหมายถึงตึกที่เป็นความรักที่เราสองคนช่วยกันสร้างพอมันพังลงซะแล้วอะ มันจะสร้างใหม่มันเป็นไปไม่ได้นอกจากเปลี่ยนนิสัยพฤติกรรมกันใหม่หมดเลยแล้วก็สร้างมันขึ้นมาใหม่นะคะณเวลานี้ถ้าเป็นพลังงานที่คุณรอสามราศีนี้อยู่บอกได้เลยว่า ปล่อยวางก่อนค่ะ เชื่อว่าคุณปล่อยวางไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรอกแต่อาจจะต้องปล่อยวางค่ะเพราะว่าความรักนี้ไม่สามารถคืนรูป คืนความรู้สึกในช่วงเวลาของเดือนมกราได้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีวิถีชีวิตถ้าคู่ใดก็ตามที่ยังมีเกณฑ์คุยกันได้อยู่อาจจะเป็นมิตรภาพค่ะ เขารู้ใจเราที่สุดเรารู้ใจเขาที่สุดดังนั้นก็กลายเป็นเพื่อนไปแล้วนะก็อาจจะไม่ได้เรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่ไม่ได้ห้ามในการรอคอยถ้าอยากรอรอได้แต่รอแล้วต้องไม่ทรมานใจ นะคะรอแล้ว มีกำหนดเวลาในการรอด้วยเพื่อที่คุณจะได้ให้เวลาของชีวิตของคุณได้เปิดใจกับรักครั้งใหม่ค่ะ อ่ะฟังมาขนาดนี้แล้วโอ้โหคนที่รอฟังรักใหม่เวียนหัวบอกว่ารีบเรียกเพื่อนราศีเดียวกันเลยนะเออเพื่อนสิงห์เพื่อนสิงห์นะเออไม่ต้องรอรักเก่าปะไปฟังรักใหม่กันดีกว่าหกราศีนะขยุ่มหัวใจนะชาวราศีสิงห์ครั้งใหม่นี้นะคะได้แก่ชาวราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎ ราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะหกราศีนี้คือเกณฑ์รักใหม่ซึ่งอาจจะเมียงเมียงมองมองคุณอยู่หรืออาจกำลังอยู่ในสถานะคนคุยกัน ยังไม่ใช่คู่รักหรือบางคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยใกล้ละใกล้จะสารภาพรักแล้วหรืออาจจะเข้ามาในอนาคตก็ได้นะคะ หกราศีนี้เป็นเกณฑ์รักใหม่ และ ต้องใช้คำว่า เกณฑ์รักใหม่ครั้งนี้มันเหมือน ต่างคนต่าง ผ่านประสบการณ์ความรัก ที่ไม่ประสบความสำเร็จทั้งคู่มาค่ะแล้วพอมาเจอกันได้ได้คุยกันได้เข้าใจความรู้สึกได้แบ่งเบาความรู้สึกหรือพูดกันแล้วมันคลิกมันลงตัวนะคะแล้วก็ไม่ได้มาแบบเป็นการคุยกันที่ไม่ได้เหนี่ยวรั้งไม่ได้ตีขอบเขตว่าเธอต้องคุยกับฉันคนเดียวคือแบบเออสบายๆเหมือนเป็นการคุยกันเพื่อหยั่งเชิงความรู้สึกเพื่อดูว่าเรากับเขาคุยกันแล้วมีความสบายใจหรือเปล่าไม่ใช่ยังไม่ได้เริ่มที่ความสุขนะเราสบายใจที่จะคุยด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าเราเป็นกำลังใจให้กันหรือเปล่าห่วงกันไหมห่วงใยกันหรือเปล่ามันเป็นอารมณ์นี้มากกว่านะคะมีการพูดคุยกันไปเรื่อยๆท้องฟ้าสดใสค่ะหัวใจสดใสโลกเป็นสีชมพูมากขึ้นนะคะเกณฑ์ความรักครั้งใหม่มีเกณฑ์ไปในสู่เส้นทางของแฮปปี้นะความสุขความสมหวังการได้คบหาอย่างจริงจังการได้เรียนรู้ในประสบการณ์ความรักครั้งใหม่มีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วยลำพังของคนที่เข้ามาในเกณฑ์ดวงของคุณน่ะต้องยอมรับว่าหกราศีนี้บางคนน่ะเข้ามาแล้วหรือกำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนที่ ถือว่าโอเคในสายตาคนอื่น เดินควงไม่อายใคร แล้วก็ภาพรวมหน้าที่การงานความรู้นะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์กับคนรอบข้าง ดังนั้นเรื่องนี้ตัดไปได้เลยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่สิ่งที่คุณจะต้องศึกษาและดูใจก็คือคำว่า love ความรักนั่นเอง คุณทั้งคู่อาจจะเขาเรียกว่าต่างคนต่างมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาเนาะ แล้วก็จะพกความกลัวบางอย่างมาด้วยนะ ความเข็ดขยาดบางอย่างมาด้วย โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ก็จะกลัวมากๆ เพราะเป็นคนที่ทุ่มเท ดังนั้นความรักครั้งนี้ราศีสิงห์เนี่ยก็ยังคงทุ่มเทเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เข้ากับสถานการณ์มากขึ้น ดูกันไปเรื่อยๆ มีความสุขมีความเย็นใจก็คบกันไปเรื่อยๆ พร้อมที่จะเปิดใจแล้วค่ะ สิงห์พร้อมที่จะเปิดใจแล้ว พร้อมที่จะเรียนรู้ประสบการณ์ความรักครั้งใหม่และพร้อมที่จะทุ่มเทความรักครั้งใหม่ คนที่ปรารถนาในรักใหม่จะลบความรักเก่าออกโดยสิ้นเชิงค่ะ พร้อมที่จะลุยกับรักใหม่นะ ใครที่ภาวะพะวงรับรองยังไม่มีความรักค่ะ เพราะหัวใจคุณไม่ได้เปิด ดวงความรักก็ไม่ได้เปิด แต่คนที่ตัดสินใจอย่างแน่วแน่พร้อมที่จะเข้าสู่ เขาเรียกว่าผจญภัยแห่งรัก อันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจออย่างแน่นอนนะคะ ความรักมีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดี คุณจะเจอได้อย่างไร คุณจะเจอด้วยโชคชะตาค่ะ โชคชะตานำพาให้คุณทั้งคู่มาเจอกัน ไม่มีที่ ไม่มีนัดหมาย ไม่มีเหตุการณ์ เพราะแต่ละคนจะเจอความรักแตกต่างกัน เพียงแต่ว่ารอบนี้ไพ่พยากรณ์ขึ้นมาเป็นโชคชะตา นั่นหมายถึงใครแต่ละคนเนี่ยค่ะ ทำดวงความรักกันมาแบบใด มีการทำบุญร่วมชาติกันมาแบบใด มีภพชาติสื่อสัมพันธ์กันมาแบบใด ก็ย่อมได้เจอกันตามลิขิตสวรรค์แน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์เนื้อคู่ The Lover คู่ คู่แท้ คู่รัก คู่สมพงษ์ดวงนะคะ ก็มีความสุขมากๆค่ะ เกณฑ์ความรักครั้งนี้มาจากการขอพรได้ไหม มองว่าเป็นเกณฑ์ความรักตามเส้นชีวิตของคุณมากกว่าที่จะได้เจอกับเขาถึงเวลาที่จะได้เจอนะคะ ส่วนใครก็ตามที่ยังไม่ได้เจอความรัก ไปขอพรความรักดีไหม ขอได้เลยค่ะ เอาที่คุณสบายใจที่ไหนแล้วแต่เลย แล้วแต่นะคะแต่แนะนำว่าเป็นสีเสริมดวงมากกว่า ใส่สีนี้แล้วดูสดใส ใส่สีนี้แล้วดูมีสง่าราศีมีออร่า แนะนำนะคะ เป็นสีขาว เฉดขาวทั้งหมด จะขาวนวลขาวอมเหลืองขาว พีชขาวอะไรก็ได้หมดนะคะ เฉดขาวทั้งหมดนะคะ เฉดชมพูนะคะ เฉดเขาเรียกว่าเฉดสีแบบ เรียบๆอะค่ะ สีบลูยีน สียีนฟ้าอมน้ำ ฟ้าอมน้ำเงินดำๆแบบสียีนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ได้เลยนะคะ เฉดเขียวได้นะ เฉดน้ำตาลได้ค่ะ นี่คือสีที่แหมเสริมสง่าราศีให้กับคุณนะคะ เอานะ คุณอาจจะเจอเกณฑ์ความรักเกณฑ์อื่นก็ได้ ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวเราพบกันในเดือนหน้าใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ผู้ทำนายนักพยากรณ์วาสนาสวัสดีจ้า